นี้นะคะ เสียงปรบมือดังๆต้อนรับครอบครัวคุณนิมิตค่ะ
ครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับมวลมหาประชาชนที่รักชาติครับ ผมวันนี้มาในนาม ถั่วงอกกู้ชาติถั่วงอกรักชาติแห่งศูนย์งอกงามครับ วันนี้ครอบครัวงอกงาม มานับถอยหลังตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วกับพี่น้องมวลมหาประชาชน นะครับ ผมถือว่าเป็นโอกาสดีครับ เราไม่เคย จะทราบได้เลยครับว่า โอกาสเช่นนี้การนับถอยหลัง เริ่มปีใหม่ จะมีอีกเมื่อไหร่ ผมจึงพาครอบครัว มาทั้งหมดเลยครับปิดร้านมาเลยครับ เมื่อชุมชนชมรเชียงใหม่ได้พูดถึงอาหารมังสวิรัติแล้วเปิดประตูอีสาน นะครับของวังน้ำเขียวก็เรื่องของมังสวิรัติ ท่านทราบไหมครับว่าศูนย์งอกงาม จำหน่ายอาหารมังสวิรัติมาเป็นเวลา16 ปีแล้วครับ เพราะฉะนั้น หลายคนคงจะ อยากจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าไปที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ลพบุรีจะมีด้วยกัน3วงเวียนด้วยกันจากพหลโยธินวงเวียนแรกเรียกว่าวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์ วงเวียนที่สองเรียกว่าวงเวียนศรีสุริโยไทยหรือเขาเรียกกันทั่วไปว่าวงเวียนสระแก้ว และวงเวียนที่สามคือ วงเวียนของศาลพระการศาลพระการนะครับผมจะอยู่วงเวียนกลางคือวงเวียนสระแก้ว สังเกตได้นิดเดียวครับในรอบวงเวียนจะมี สิงโต นะครับราชสีห์นะครับแต่นอกวงเวียนจะมีหนุมานตัวใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ครับ พอมีหนุมานปุ๊บ หนุมานต้องมีหางใช่ไหมครับตรงหางหนุมานจะชี้ไปที่ศูนย์งอกงามครับ เป็นร้านอาหารที่หาได้ง่ายที่สุดครับไปเจอหนุมานเมื่อไหร่ก็เจอร้านอาหารมังสวิรัติชื่อว่าศูนย์งอกงามครับนะครับ วันนี้ ผมเองเนี่ยอยากจะมีบทกลอนที่สะท้อนความรู้สึกที่ผ่านมาในปี 2556 ครับเหมือนกับมาสรุปบท กลอนว่า สิ่งที่เราทำไปนั้น มันเป็นข่าวลือหรือข่าวจริงนะครับ อย่างนี้ครับ มันเป็นเช่นนั้นเองชื่อบทกลอนนี้ครับ ทึ่งกับข่าวม็อบมหาประชาชน แน่นถนนแทบทุกสายในเมืองหลวง มากยิ่งกว่าทุกๆครั้งข่าวทั้งปวง ทั้งข่าวรวง เมื่อสืบสาวล้วนข่าวจริง เพราะอะไร จึงเป็นไปเช่นนั้น เพราะอะไร จึงเป็นไปเช่นนั้น ตอบสั้นๆเพราะเบื่อหน้านายกหญิง ชอบเชิดหน้า ทุกคราวกล่าวอ้างอิง พร่ำแต่สิ่งโง่เขลา เชยจนเคยชิน ถามอีกว่า ทำไม เป็นเช่นนั้น ตอบสั้นๆพี่ยิ่งลักษณ์ คือทักษิณ ใช้น้องสาวเป็นร่างทรง อย่างจงจิน หวัง คืนถิ่นอย่างเท่ๆด้วยเล่ห์กล ถ้าถามอีก ทำไมเป็นเช่นนั้น ตอบสั้นๆ เพราะมันชั่ว มั่วช่อฉน ชอบใช้เงิน ที่โกงชาติ ฟาดหัวคน หวังว่าตน ต้องสมหวัง ทุกครั้งไป แม้ถามอีกทำไมเป็นเช่นนั้น ตอบสั้นๆอย่างเน้นๆมันเป็นไพร่ เมื่อมีเงินมีอำนาจ วาดหวังไกล ฝันจะได้เป็นอมาตย์ กวาดแผ่นดิน หากถามอีก ทำไม เป็นเช่นนั้น ตอบสั้นๆอย่างแน่นหนัก เพราะทักษิณ มันดูถูกว่าคนไทย ขายเสียงกิน มันดูถูกว่าคนไทย ขายเสียงกิน หวังคืนถิ่นซื้อเสียง เป้าหมายเดิมหวังคืนถิ่นซื้อเสียงเป้าหมายเดิมใช่ไหมพี่น้องครับ นี่แหละครับที่มวลมหาประชาชนจึงอยู่ จึงออกมาพร้อมพรั่งเป็นล้านล้านล้านเพราะว่าเราต้องการที่จะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตราบใดที่ยังมีระบบทักษิณยังอยู่ ผมเชื่อได้ว่า มันหวังคืนถิ่นเพื่อซื้อเสียงใหม่ เป้าหมายเดิมจริงไหมครับ นะครับเพราะตรงนี้ผมบอกเลยครับว่าวันนี้ผมในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัวความงอกงามนะครับผมมีลูกสาวซึ่งชื่อลูกไม้ทิพย์เทวีเป็นลูกคนเล็กผมนะครับจะมาอวยพรให้กับพี่น้องสั้นๆหลังจากนั้น มีลูกสาวคนโตชื่อว่าลูกมิ้นนะครับก็จะมาร้องเพลงให้พี่น้องได้ฟังว่าเสียงเพลงที่ปลุกใจเร้าใจพวกมวลมหาประชาชนเป็นเช่นไรครับลูกไม้ก่อนครับ
ค่ะกล่าวสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องที่รักชาติทุกคนค่ะ วันนี้นะคะยังบอกกับคุณพ่ออยู่เลยค่ะว่า ปิดร้านมาหาพ่อแม่พี่น้องที่รักชาติ รักแผ่นดินมาต่อสู้ด้วยกัน วันนี้เป็นวันปีใหม่ หนูขอมาต่อสู้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ วันนี้หนูอยากจะมาบอกกับทุกคนให้สู้ต่อไป ปีใหม่นี้ เป็นปีแห่งความก้าวหน้า แห่งความสุขของพ่อแม่พี่น้องทุกคน ไล่พวกทักษิณไล่พวกระบบทักษิณหรือคนโกงประเทศชาติให้ออกไปจากบ้านเมืองนี้ค่ะ หนูขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้ขจัดปัดเป่าออกไปจากประเทศชาติของเรา ไม่ว่าจะดีหรือร้ายพวกเราจะต่อสู้ไปด้วยกันนะคะ หนูเป็นเด็กลพบุรีคนหนึ่งค่ะ ที่มีเลือดเนื้อต่อสู้ ไม่ยอมให้ใครมาทำลายบ้านเมืองของพวกเราได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ญาติธรรมทุกท่านนะคะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะคะ ก็อยากจะมาอวยพรให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ให้มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็อยากจะบอกคุณยิ่งลักษณ์นะคะ ว่าทุกวันนี้คุณก็มีแต่ความทุกข์แล้วค่ะ แทนที่จะออกไปซะ แต่ก็ยังด้านอยู่ ในเมื่อเขาด้านอยู่เราก็ด้านอยู่เหมือนกันค่ะ
<laughs> เห็นไหมครับ
ค่ะ ก็จะมาส่ง ความสุขนะคะ แล้วก็มอบเสียงเพลงให้กับพ่อแม่พี่น้อง พอดีไม่มีซาวมาช่วยปรบมือเป็นจังหวะเพลงให้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็คิดว่าพ่อแม่พี่น้องต้องมีศรัทธาอยู่แล้วนะคะ ขอมอบเพลงนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ไม่มีก็คงต้องมีสักวัน
ปรบมือครับมีมือตบก็ตบมือตบครับ
ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวักน้ำทุ่มแทงผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่าสู้ไหมคะ ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีทาง เชื่อค่ะว่าพี่น้องทุกคนนั้นยังมีศรัทธาให้กับประเทศไทยค่ะเราจะต้องชนะค่ะ สู้ๆค่ะ
สู้ๆนะครับ วันนี้ครับพี่น้อง ศูนย์งอกงามถั่วงอกรักชาติไม่ได้มาเพียงแค่ครอบครัวเท่านั้น วันนี้มีถั่วงอกรักชาติทานไปแล้วเพื่อจะร่วมกันกู้ชาติ วันนี้
ค่ะก็วันนี้พ่อก็มีถั่วงอกมาแจกพ่อแม่พี่น้องด้วยใช่ไหมคะ
มี ครับวันนี้ผมมีถั่วงอกมาแจกพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวอยู่บริเวณเต็นท์ของหมอเขียวนะครับ ใครที่ต้องการเอากลับไปบ้านหรือจะเก็บไว้ทานกับขนมจีนมังสวิรัติบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็พร้อมนะครับเดี๋ยวไปพบกันที่บูธของคุณหมอเขียวครับครับขอบคุณมากครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้เจริญงอกงามรุ่งเรืองครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนะคะ มาอย่าง
เป็นอีกหนึ่งครอบครัวกู้ชาติ
คือ เห็นพลังแห่งความรักชาติเลยนะคะมาแบบฮึกเหิมมากเลยค่ะ
ค่ะ